สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin FC นะครับ แนะนำแล้วก็ รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ ผมให้ดูเหรียญที่ผม สั่งซื้อมานะครับ คือน้องเขาลงขายในกลุ่มนะครับ ลงขายในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ <coughs> น้องเขาอยู่จังหวัดเดียวกับผมนะครับ ก็ ซื้อรับแล้วก็ไปรับเหรียญมาด้วยตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็เป็นเหรียญ <coughs> หมุนเวียนนะครับที่ยังพบเจอกันอยู่นะครับ ได้เหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ นี่ยังพบเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เหรียญ10 บาทปี 41 ราคารับซื้อนะครับ ตอนนี้อาจจะ แนะนำให้เก็บก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญช่วงนี้มันค่อนข้างจะ drop ลงมาเยอะนะครับ ผมซื้อตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานไม่เกิน50 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ อันนี้ก็มียังพบเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เหรียญ10 บาทปี 41 มีสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามว่าซื้อมากกว่า50 บาทได้ไหมนะครับ ตอนนี้ซื้อเกิน50ไม่ไหวนะครับ ขายในกลุ่มเหรียญละ70 บาท ยังขายออกค่อนข้างจะยากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ เป็นผมเพจผมจะแนะนำข้อมูลจริงๆนะครับ อัปเดตราคาซื้อขายด้วยนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็ตอนเนี้ยใครขายได้เหรียญละ80ก็เก่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน ผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับ10 ปี 41 รับซื้อตอนนี้ไม่เกิน50 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปกันนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาดูกันต่ออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมแนะนำเหรียญ10 บาทปี 41 ไปแล้วนะครับ ผมได้มา4เหรียญนะครับ นะก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ แล้วก็เหรียญ50 สตางค์นะครับ50 สตางค์ก็ไม่ได้รับซื้อทุกปีพศนะครับ อันนี้คือปีพศ 2534 นะครับ ได้มา3เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ปี 34 นะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานตอนเนี้ยผมซื้อเข้าอยู่เหรียญละ30 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ซื้อได้นะครับ ส่วนราคาขายออกผมจะขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ50ถึง60 บาทตามสภาพนะครับ นี่นะครับปี 34 นะครับ ก็ผลิตผมไม่แน่ใจว่า4ล้านกว่าเหรียญหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า รับซื้ออยู่ประมาณนี้ แล้วก็ อีกปีพศหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ก็จะรับซื้อปี 30 นะครับ ปี 30 จำนวนการผลิต 1,000 เหรียญ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 5,000 ถึง 10,000 บาทนี่นะครับ อันนี้ปี 34 นะครับ ไม่ใช่ปี 30 นะครับ ผมได้ปี 34 มา 3 เหรียญจากชุดนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ แล้วก็แวบๆนะครับ นี่เป็นเหรียญ เหรียญแหว่งนะครับก็ เหรียญแหว่งเนี่ยแนะนำก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญที่ ก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งระหว่างเหรียญชำรุดหรือว่าเหรียญดัดแปลงหรือว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับอันนี้ก็ ผมซื้อติดมานะครับ เหมือนกับเหมามานะครับชุดนี้ถ้าเกิดไม่แพงก็ซื้อเก็บไว้นะครับแต่ก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้รับซื้ออย่างเป็นทางการนะครับอันนี้ก็คือนำมาให้ชมกันนะครับชอบก็เก็บนะครับเจอก็เก็บสะสมได้นะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับก็ เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับราคาอยู่ที่ตกลงกันมากกว่านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเหรียญแหว่งผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือซื้อเหมามานะครับก็พอซื้อได้ก็จะซื้อนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ